กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟบ้านนามอม้านะครับผมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับบั้งที่ หนึ่ง แอดเทวดาบั้งที่ สอง ปุ๋ยเมฆบั้งที่ สาม สอแท็กเตอร์บั้งที่ สี่ สองฟังโขงบั้งที่ห้าข้ามไพทะลุฟ้าไปหาเธอครับบั้งที่ หก พิลาบขาว เจ็ดวังสันติสุข แปด สอหลักลับ เก้า สืบเอาเอง สิบ สืบต่อไป สิบเอ็ด นครบึงมอครับ เรดากะทิสองนะครับบ่แม่นกะทิลอยฟ้านะกะทิสองนะครับบวกไพ่ดำหน่อยเสียงสวรรค์นะครับผมบวกกิโลยหน่อยสิทธิ์ไพ่ดำนะครับผมส่วนกะทิสองลุงหลอดบ่ฮู้นะครับเป็นไผแต่ว่าอ้ายไพ่ดำหน่อยเสียงสวรรค์ลุงหลอดโทรหาแล้วนะครับมื้ออื่นเพิ่นไปหน้าหม้อมานะครับเพิ่นยืนยันนะครับพายน้อยไพ่ดำหน่อยเสียงสวรรค์นะครับบวกกิโลยหน่อยผิดสิทธิ์ไพ่ดำนะครับอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจได้อยู่หน้าฐานนะครับผมอ่ะผู้ใดเห็นใจอ้ายไพ่ดำหน่อยหรือเป็น FC เพิ่นซื้อน้ำซื้อในเลี้ยงเพิ่นได้นะครับกับกิโลหน่อยสิทธิ์ไพ่ดำนะครับอยู่หน้าฐานบรรหน้าหม้อมามืออื่นนะครับผมตัวติ๊กสีดำนะครับเป็นความชอบส่วนตัวนะครับเป็นมัดเดาทางสูงของลุงหลอด FC นะครับผมรายการดีมากๆครับหกบังหกมัดแขนๆเลยนะครับลุงหลอดให้ไปนะครับผมเสียซ้ำกันบนาสิพาดนะครับผมเมียดเทวดาปุยเมฆสอแท็กเตอร์ข้ามไพทะลุฟ้าว่างสันติสุขสอหลักลับนะครับผมผู้ใดไปก็ขอให้โชคให้มานะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ